วิ่งรอบเอาเองนะคะ ดูความน่ารักของสองแสบธนดลยกไปหลายแก้วค่ะ ได้ที่ค่ะ หน้าแดงแก้มแดง ความน่ารักของนาง คือนางมีความสุขนางสอบผ่าน <laughs> นางฉลองเดือดร้อนไปไปโอดิโอ ฉลองเป็นเพื่อน เอ็นดูมีวันนี้แหละที่ธนดลชนแก้วกับไปไปตลอด ชวนชน นางน่ารัก นางก็กลัวแม่ดุด้วยนะ แต่นางแบบความที่มีความสุขนึกถึงคำพูดของบูมอะทุกคนที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าทำงานกับคนที่เรารักอะอืม มันจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม แล้วทำงานกับคนที่เรารักล่ะ นึกถึงคำพูดของบูม มันก็จะประมาณนี้ไง ถ้าทำงานกับคนที่รักอะ ก็จะมาเนี้ยจะเก็บทรงไม่อยู่ยิ้มตลอดเวลา จริงๆก็อยากถามอยู่เป็นอะไรยิ้มทำไม ยิ้มทำไมก่อน ต้องบอกว่าคนคู่มันน่ารักแบบนี้ มันน่ารักแบบนี้ไง น่ารักแบบนี้นี่เองอะไรอย่างงี้ บุ๋มเนี่ยเป็นอะไรก่อน น่ารักมากทุกคนวันนี้ทุกคนวิ่งรอบนะ อืม อยากให้ดูความน่ารักของเขา ดูธนดลก่อน วันนี้ไปไปต้องดูธนดลด้วย อืม
ส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยจ้า ส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอก็ลงแบดบอยแบดบอยส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยปล่อยเธอไปกับหนุ่มทุกคน
ขอเสียงเมียน้อยหน่อยเลย
เราแค่ตัวปลอมสุดท้ายคงต้องยอม
Are you guys ready?
ในวันที่พ้นก็จะคิดถึงกันบ้างไหม
ในตอนที่ไม่ได้เจอเราเธอจะเป็นอย่างไรคนไม่เป็นห่วงเธอก็กลัวว่าเธอจะไม่สบายคนไม่เธออาจจะหนาวแล้วก็โอบกอดเธอทางใจคุยกันบ้างไม่ก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดเธอเอาแค่ไปชิดกระซิบเบาๆว่าคนคิดถึงใครแต่คนมันเช้ายังรับไปส่งของต้องมีตาเธอไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย ในวันที่พ้นก็จะคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอเราเธอจะเป็นอย่างไรคนไม่เป็นห่วงเธอก็กลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแล้วก็โอบกอดเธอทางใจคุยกันบ้างไม่ก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดเธอเอาแค่ไปชิดกระซิบเบาๆว่าคนคิดถึงใครแต่คนมันเช้ายังแค่ไปส่งน้องต้องมีตาเธอไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยยังมีผมยังไม่กอดเธอ
ว้าวอายกย้ายสายเอวความสนุกกันมากมายให้เต็มที่ครับ
น้องนั้นมีใจได้ยกซ้ายหนึ่งทีอยากจะได้ความรักดีๆเอาไปที่แล้วกันออกจากที่นอนเดิมผมเห็นแล้วมันขึ้นสว่างแต่กันเลยอยากสร้างสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
ว่าไง
แต่จะบอกว่าพี่แป้งเสือก็ไม่ต้องเชื่อเรื่องข่าวเรื่องแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นะเรื่องตามตื้อเรารักเราได้มันก่อนเจ้าชู้พอได้เจอดูมันกันที่อยู่เจอรักไม่รักก็บอกให้อยู่ที่สี่ดูถูกใจให้กัน
น้องนั้นมีใจก็ยกถึงซ้ายหนึ่งที
ที่อยากจะได้ความรักดีๆเอาไปที่แล้วกันออกจากที่นอนเดิมผมเห็นแล้วมันขึ้นสว่างแต่กันเลยอยากสร้างสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
Let's go Let's go
โอ้ย
เมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่ ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยยกลัวเพื่อนมันเยยว่ากลัวเมีย ใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยไม่ทุนหัวเพราะจะไม่ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ
สวัสดีผู้ชายโสดข้างหลังด้วยจ้า
จะคุยกับแม่ไม่ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไปต้องนั่งเป็นไปต้องนั่งเป็นไปไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญก็เกรงใจ
อ้าวไปยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็สะกิดเอาไว้คืนนี้เลยไปคืนนี้เลยไปไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราพอไม่ได้เมาพอไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบ่นยิ่งยิงเมียบ่นยิ่งยิงบ่ง่วงนอน เยอะไป ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยยกลัวเพื่อนมันเยยว่ากลัวเมีย ใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ กับแม่ไม่ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไปต้องนั่งเป็นไปต้องนั่งเป็นไปไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญก็เกรงใจพอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็ทักกินเอาไว้คืนนี้เลยไปคืนนี้เลยไปไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลย งั้นไม่อยากพกเมียเลยเราคงไม่ได้เมาคงไม่ได้เมาต้องดังเสียงไม่ก็สารเมียขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเย็นเย็นเมียบนเย็นเย็นมาง่วงนอนเพิ่งรู้สึกตัวเมื่อกี้นะ